สวัสดีครับน้องโฟกัส
สวัสดีค่ะพี่ชัตเตอร์
มีเรื่องอะไรสงสัยกับการถ่ายภาพไหมครับ
มีค่ะ วันนี้น้องโฟกัสอยากรู้เรื่องการจัดองค์ประกอบในการถ่ายภาพค่ะ เพราะถ่ายรูปทีไรไม่เห็นสวยเหมือนคนอื่นถ่ายเลยค่ะ
ได้เลยครับ เดี๋ยววันนี้พี่ชัตเตอร์จะอธิบายให้ฟัง น้องโฟกัสพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมเราไปกันเลย
เดี๋ยวก่อนค่ะ โฟกัสมีเพื่อนอยากรู้เรื่องการจัดองค์ประกอบในการถ่ายภาพด้วยค่ะ
ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นเข้ามาเรียนพร้อมกันเลย น้องโฟกัสและทุกๆคนพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยนะครับ น้องโฟกัสทราบไหมครับ ว่าทำไมเราต้องมีการจัดองค์ประกอบในภาพถ่ายด้วย
อ๋อ น่าจะทำให้ภาพที่เราถ่ายมาสวยงามและน่าสนใจขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
นอกจากจะต้องใช้ทั้งความรู้ทางด้านการใช้เครื่องมือ และอุปกรณ์ในการถ่ายภาพ การใช้แหล่งแสง รวมทั้งเทคนิคในการถ่ายภาพแล้ว ยังจะต้องใช้ศิลปะในการจัดองค์ประกอบของภาพ เพื่อสร้างเรื่องราว บรรยากาศ และอารมณ์ของภาพถ่ายด้วย
พี่ชัตเตอร์คะ ถ้าอย่างนั้นการจัดองค์ประกอบในการถ่ายภาพมีหลักเกณฑ์อะไรบ้างคะ
อืม มีครับ ทั้งนี้ในการที่เราจะถ่ายภาพภาพหนึ่ง ตากล้องหรือช่างภาพ จะต้องคำนึงถึงสิ่งต่อไปนี้นะครับ รูปทรง ฟอร์ม เป็นองค์ประกอบของภาพที่จะแสดงถึงมิติได้แก่ ความกว้าง ความยาว ความลึก เช่น บ้าน ต้นไม้ ผู้คน สัตว์ ผลไม้ ล้วนแล้วแต่มีรูปทรงทั้งนั้น ภาพถ่ายที่ดีจะต้องแสดงให้เห็นถึงมิติของรูปทรง คือจะต้องมีทั้งที่แสดงให้เห็นถึงความกว้าง ความยาว และมีส่วนที่ลึกเข้าไป หรือนูนออกมาให้เห็นได้เป็นต้น ดังตัวอย่างนี้เป็นรูปภาพมือที่จับแฟลชกล้อง โดยใช้ทิศทางแสงช่วยเน้นให้เห็นรูปทรงของวัตถุ การสร้างสรรค์ภาพถ่ายให้มีมิติ นักถ่ายภาพจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเข้าใจในเรื่องทิศทางของแสงและเงา มีอิทธิพลต่อการมองเห็นรูปทรงของวัตถุเป็นอย่างมาก แม้แต่วัตถุที่มีผิวเรียบหรือผิวที่ขรุขระ แสงอาจสร้างภาพให้เห็นเป็นพื้นผิวที่เหมือนกันได้ เช่น ถ้าให้แสงส่องตรงไปที่วัตถุ ก็จะทำให้เห็นว่าวัตถุมีผิวที่เรียบ แต่ถ้าแสงส่องเฉียงหรือทำมุมเอียง ก็จะเห็นวัตถุมีผิวที่ขรุขระได้ดังในภาพ แสงทำมุมเอียงจะช่วยทำให้เห็นธรรมชาติของพื้นผิว รูปร่าง เชฟ ลักษณะรูปร่างของวัตถุเป็นปัจจัยพื้นฐานของการสร้างภาพ เพราะรูปร่างจะเป็นสิ่งแสดงให้ทราบว่าวัตถุในภาพคืออะไร หรือจะกล่าวอีกอย่างหนึ่งว่า รูปร่างก็คือบริเวณรอบนอกที่ทำให้เห็นว่าเป็นอะไร ซึ่งมีลักษณะเป็นสองมิติ มิได้บ่งบอกถึงรายละเอียดภายใน การเน้นรูปร่างของวัตถุทำได้โดยใช้แสงและน้ำหนักสีที่ต่างกัน แสงที่ทำให้เกิดเงาเข้มจะเน้นรูปร่างของวัตถุ เช่น การถ่ายภาพย้อนแสงจะทำให้เกิดภาพเงาดำ จะทำให้มองเห็นรูปร่างลักษณะของวัตถุได้มากขึ้น ภาพตัวอย่างแสดงให้เห็นถึงรูปร่างของวัตถุโดยการถ่ายภาพย้อนแสง น้ำหนักสี โทน หมายถึงค่าความเข้มของสีที่ถ่ายทอดมาจากวัตถุ สิ่งของต่างๆในธรรมชาติ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีสีสันที่แตกต่างกันออกไป สีเข้มบ้าง อ่อนบ้าง ประกอบกับวัตถุได้รับแสงที่มีความเข้มต่างกัน ก็ยิ่งทำให้เกิดเงาเข้มอ่อน ต่างกันออกไปอีก เช่น สีขาวของวัตถุที่อยู่กลางแจ้ง ก็ย่อมจะมีความขาวมากกว่าวัตถุสีขาวที่อยู่ใต้ร่มไม้ ความแตกต่างของน้ำหนักสี ความแตกต่างของความเข้มของแสงและเงา จะมีผลที่จะทำให้ภาพดูมีมิติ มีความลึกมากขึ้น ภาพผลไม้ตัวอย่างแสดงให้เห็นถึงความเข้มของน้ำหนักสีทำให้ภาพมีมิติ นอกจากความรู้สึกมีมิติในภาพแล้ว น้ำหนักของโทนสียังมีผลต่อความรู้สึกและอารมณ์ในภาพ เช่น ถ้าในภาพมีน้ำหนักของโทนสีสว่าง ขาวสดใส มีเงาเกิดขึ้นน้อย ทำให้เกิดความรู้สึกอ่อนหวานนุ่มนวล ภาพลักษณะนี้เรียกว่าภาพไฮคี ส่วนภาพที่มีแสงสว่างเข้มจัด ทำให้เกิดเงาดำ ตัดกันมาก ทำให้เกิดความรู้สึกเข้มแข็ง ลึกลับ และการต่อสู้ ภาพที่มีลักษณะเช่นนี้ เรียกว่าภาพโลคี รูปแบบ แพทเทิร์น วัตถุที่ถูกสร้างขึ้นในลักษณะที่มีรูปร่างเหมือนๆกัน จำนวนมากๆ มารวมอยู่ในบริเวณเดียวกัน ทำให้มีลักษณะการแสดงซ้ำซ้อนของเส้นและรูปร่างเหมือนกัน ลักษณะพื้นผิวเหมือนๆกัน สามารถนำมาใช้ในการจัดองค์ประกอบของภาพ ทำให้ภาพดูแปลกตาไปอีกแบบหนึ่ง หรืออาจใช้วัตถุที่ซ้ำๆกันเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบ เพื่อเน้นให้วัตถุที่มีรูปร่างแปลกออกไปดูเด่นขึ้นก็เป็นได้ ทั้งนี้ในเรื่องของรูปแบบไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัว เพียงแต่จะทำให้ภาพถ่ายมีความน่าดูมากยิ่งขึ้นเท่านั้น พื้นผิว texture ลักษณะของพื้นผิวของวัตถุมีอยู่มากมายหลายแบบ ทั้งที่ราบเรียบและขรุขระหรือเป็นมัน เช่น ผิวแก้ว กระจก ที่ราบเรียบเป็นมัน ผิวของพื้นทราย ผิวของหินที่ขรุขระ ผิวของเส้นเชือกที่ขรุขระ วางบนพื้นเรือที่ราบเรียบ การที่นักถ่ายภาพรู้จักเลือกลักษณะของพื้นผิวมาเป็นส่วนประกอบในภาพให้มีความเหมาะสม ประกอบกับการใช้ทิศทางของแสงช่วยเน้น ทำให้เกิดมิติของพื้นผิว ก็จะช่วยสร้างบรรยากาศและความโดดเด่นของภาพ และเรื่องราวของภาพมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น ภาพตัวอย่างที่สอง บ่งบอกบรรยากาศถึงความแห้งแล้ง เส้น ลาย เป็นองค์ประกอบที่สำคัญอย่างมากในการจัดองค์ประกอบของภาพ เพราะเส้นสามารถบอกถึงโครงสร้างลักษณะของภาพ และยังสามารถดึงดูดความสนใจของผู้ดูไปยังส่วนที่สำคัญในภาพได้ เช่น การใช้เส้นของแนวรั้ว เสาไฟ หรือแนวความคดเคี้ยวของลำคลอง เชื่อมโยงไปหาจุดเด่นของภาพ และยังสามารถใช้เส้นในการสร้างอารมณ์ ความรู้สึกได้อีกด้วย เช่น เส้นตั้งตรงทำให้เกิดความรู้สึกมั่นคงสูงสง่า เส้นโค้งให้ความรู้สึกอ่อนโยน เส้นทแยงให้ความรู้สึกถึงการเคลื่อนที่ เมื่อเส้นประกอบเข้ากับรูปทรง เช่น อาคารรูปสี่เหลี่ยมที่สูงตระหง่าน มีเส้นตั้งมากก็จะแสดงความรู้สึกที่มั่นคงมากขึ้น หรือเส้นโค้งที่เกิดจากรูปทรงของราวสะพาน ก็ช่วยทำให้เกิดความรู้สึกที่นุ่มนวล ดังตัวอย่างภาพที่เห็นเส้นโค้งบ่งบอกถึงความรู้สึกนุ่มนวลครับ แสงและเงา Light and Shadow แสงเป็นปัจจัยหลักของการถ่ายภาพ นอกจากแสงจะทำให้เกิดภาพในกระบวนการถ่ายภาพแล้ว แสงยังสามารถที่จะบอกเรื่องราวให้อารมณ์และความรู้สึก เมื่อมีแสงก็จะต้องมีเงา แสงและเงาจะสร้างมิติให้กับภาพ มีผลต่อความรู้สึกและการรับรู้เรื่องราวของภาพ นอกจากนี้ แสงและเงายังมีอิทธิพลต่อรูปร่างของวัตถุ เช่น วัตถุทรงกลม ถ้าส่องแสงตรงๆ ก็จะทำให้วัตถุดูแบนราบไม่โค้งกลม วัตถุที่มีผิวขรุขระ ต้องให้แสงเข้าในมุมเฉียง จึงจะเห็นได้ชัดเจนว่าผิวของวัตถุขรุขระ แสงธรรมชาติภายนอกอาคารและภายในอาคารยังมีส่วนช่วยให้ความรู้สึกอีกด้วย เช่น ความสดใสมีชีวิตชีวา ความสลดหดหู่ หรือความลึกลับเป็นต้น ทิศทางของแสงที่นิยมมากในการถ่ายภาพคือ แสงด้านหน้า เฉียงทำมุมตามแนวระนาบประมาณ สี่สิบห้า องศา และมุมในแนวตั้งประมาณ สี่สิบห้า องศา ซึ่งเป็นมุมที่จะทำให้ได้มิติของภาพที่ดี ช่องว่าง Space หมายถึง บริเวณที่ว่างโดยรอบวัตถุ ผู้ถ่ายภาพจะต้องจัดองค์ประกอบของการถ่ายภาพให้มีช่องว่าง เพื่อไม่ให้เกิดความแน่นทึบของวัตถุ จะทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัด นอกจากนี้ การกำหนดช่องว่างยังจะทำให้รู้สึกถึงทิศทางที่กำลังจะเคลื่อนที่ไป เช่น ภาพคนขับเรือ เจ็ตสกี จะเว้นช่องว่างทางด้านหน้าให้มากกว่าช่องว่างทางด้านหลังเป็นต้น เป็นยังไงบ้างน้องโฟกัส พอที่จะเข้าใจในเรื่องของการถ่ายภาพในด้านองค์ประกอบทางศิลป์บ้างหรือยังครับ
เข้าใจมากเลยค่ะพี่ชัตเตอร์ ต่อไปน้องโฟกัสจะเอาหลักด้านองค์ประกอบทางศิลป์ไปใช้ในการถ่ายภาพด้วยค่ะ
ดีมากเลยครับ ถ้าอย่างนั้นลองมาทำแบบฝึกทบทวนความรู้การถ่ายภาพเรื่ององค์ประกอบทางศิลป์กันนะครับ